สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ยี่สิบห้า สิงหานี้ รัฐบาลเชิญตัวแทน หกสิบเก้า องค์กรมาเริ่มการปิดประตูพูดคุยกันว่าด้วยสภาปฏิรูป นั่นก็คือเชิญทุกฝ่ายเพื่อจะมาหาทางปรองดองกัน ก็ดูแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เพราะว่าข่าวออกมาบอกว่าจะปิดห้องประชุม จะไม่ให้เข้าไปถ่ายทอดสด ไม่ให้มีการเข้าไปรายงาน แต่ความจริงก็หนีความจริงไม่พ้นครับ เพราะดูเหมือนว่าจะมีการเชิญตัวแทนจากสื่อมวลชนด้วย สื่อมวลชนเข้าไปประชุมแล้วจะไม่เป็นข่าวคงไม่ได้ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าหาก มีการตกลงกันว่าจะเป็นการปิดประตูพูดคุยกันเพื่อเปิดใจกันจริงๆ หาทางออกกันจริงๆ ช่วงแรกๆนี้ก็น่าที่จะให้ทุกฝ่ายนั้นได้แสดงความคิดเห็นตรงไปตรงมา จะเปิดถ่ายทอดสดหรือไม่ รัฐบาลอ้างว่าถ้าเปิดถ่ายทอดสดนั้น ต่างฝ่ายต่างจะเกรง แต่ความจริงก็ไม่จำเป็นจะต้องรอให้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาที่จะให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็น ความจริงก็ทราบกันอยู่แล้วครับว่าแต่ละฝ่ายนั้นเรียกร้องต้องการอย่างไรเพื่อให้สามารถที่จะเดินหน้าไปได้สำหรับประเทศชาติ การเชิญตัวแทน หกสิบเก้า องค์กรก็แน่นอนครับที่มาจริงๆ ไม่ทราบว่ากี่คนล่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มานั้นก็คงจะต้องการมาบอกว่าทิศทางที่ควรจะเป็นเป็นอย่างไร พูดคุยกันดีกว่าไม่พูดคุยกัน ถึงแม้ว่าจะมองว่าคนที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่คิดอยู่ด้านเดียวกันอยู่แล้ว ก็ไม่แน่ครับ หลายคนก็ต้องแสดงว่าตัวเองเป็นอิสระจากการกดดันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม ก็น่าที่จะดูครับว่าเริ่มต้นแล้วจะเดินไปได้กี่ก้าว ขณะเดียวกันทุกฝ่ายก็ต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน ผมมองว่านี่เป็นความริเริ่มที่น่าสนใจ จะดีไม่ดีไม่ทราบ และจะมีความจริงใจแค่ไหนก็ยังไม่รู้ แต่ อาการวิธีการแสดงออกน่าจะเปิดลองดูครับ ยี่สิบห้า สิงหาวันแรกนั้น จะสามารถลุกขึ้นเดินได้กี่ก้าวครับ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม